สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้โอ๊ตพามาทำที่ไม่ธรรมดานะ ยำวุ้นเส้นโบราณ ย้ำนะครับว่ายำวุ้นเส้นโบราณ มาดูส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับทุกคน ส่วนใหญ่จะเน้นเครื่องนะครับ เครื่องปรุงนะครับทุกคน เราจะเน้นไปทางเครื่อง ทำเสร็จนี่แทบจะมองไม่เห็นเส้นวุ้นเส้นเลยนะ มีแต่เครื่องเน้นๆ มาเริ่มกันเลย ใส่วุ้นเส้นลงไป แล้วก็ต้มนะครับ ให้เขานิ่มเลยนะครับทุกคน แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ อ่า ตามมาด้วยนะครับ คั่วนะครับ ถั่วลิสงนะครับ คั่วลงไปเลยทุกคน พอเราได้แล้วนะครับ เราก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ ตามมาด้วยกุ้งแห้งนะครับ ทุกคน เอาลงไปคั่วนะครับ ใส่ลงไปนิดหน่อย จริงๆใส่เยอะอร่อยนะ แต่มันเปลือง ก็เลยนิดหน่อย อ่ะตามมาด้วย นี่เลยขาดไม่ได้เลยเสน่ห์ของมัน เอ่อ กระเทียมเจียว เจียวแล้วก็ให้มีน้ำมันด้วยนะทุกคน เพราะน้ำมันเราจะใช้ราดลงไปนิดนึง มันจะส่งกลิ่นหอมมากเวลาเรายำ อ่ะ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมานะครับ ตามมาด้วยอะไร เห็ดหูหนูนะครับ ลงไปนะครับ ต้มนะครับ แล้วเราก็เอาขึ้นมาพักไว้อีกนะครับ ทุกคน เสร็จแล้วเรามาเตรียมทำน้ำกันเลยนะครับ น้ำยำ น้ำปลาใส่ลงไปเลย มาตามมาด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับ อ่ะ รสดีนะครับ หรือผงนัวนั่นเอง แล้วก็ตามมาด้วยพริกป่น จินดาแดงนะครับ พริกจินดาแดง หรือว่าเราชอบเผ็ดก็พริกขี้หนูสวน แล้วก็หมูสับนะครับ ที่เรารวนไว้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับ นี่เลยน้ำซุปนิดหน่อย แล้วก็มะนาวบีบลงไป บีบลงไปเลยชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวนะครับ โอ้ชอบเปรี้ยวอยู่แล้วด้วย อ่า แล้วเราก็ต้องตามมาด้วยอะไร วุ้นเส้นนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ทุกคน นี่เลยคลุกลงไปเลย แล้วก็ตามมาด้วยหอมแดงนะครับ หอมแดงซอย ต้นหอมซอย เห็ดหูหนูซอยนะครับ นี่เลยนี่เลยกระเทียมเจียวใส่น้ำลงไปด้วย แล้วก็กระเทียมเจียวด้วย ถั่วลิสงเน้นๆ เดี๋ยวก็จะมีอะไรกุ้งแห้ง เนี่ยเราก็จะได้แล้วยำวุ้นเส้นชิมสักหน่อย อร่อยมากลองทำกันดูนะ พอราดเราไปแล้วก็เน้นเครื่องลงไปเลยเห็นไหม แน่นๆโรยลงไปอีกนะครับทุกคนกระเทียมเจียว แล้วก็ถั่วลิสงเนี่ย แค่นี้เราก็จะได้แล้วยำวุ้นเส้นโบราณทุกคน อร่อยจริงๆต้องจัดนะขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ